สี่วิธีแก้ภาวะต่อมหมวกไตล้าที่ทำให้เรานอนไม่หลับหมอซี Doctor
หมอซี ด็อกเตอร์อินไล
Inspire in Love
แก เลิฟอินดี้
Indie คุณหมอพ่อลูกสาม
พ่อลูกสา ม
ข้อที่หนึ่งครับ ลดความเครียดทางด้านกายภาพ สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือมื้อเช้าครับ การที่เราไม่กินมื้อเช้าเนี่ยเราไม่มีสารอาหารอะไรเข้าไปในร่างกายจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตของเราต้องหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลไอฮอร์โมนความเครียดเนี่ยเพื่อมาเพิ่มระดับน้ำตาลให้เราอยู่รอด ขนมปังชิ้นหนึ่งไม่นับนะครับ กาแฟแก้วหนึ่งไม่นับเป็นมื้อเช้านะครับ มื้อเช้าของหมอคือมีโปรตีนดีๆ ไข่ต้ม ปลานึ่ง ผักกากใยไฟเบอร์ ข้าวกล้อง หรือเป็นอาหารเสริมทางด้านการแพทย์ที่มีสารอาหารจัดเต็ม ใครทำ ไอ เอฟ อยู่ขอให้ไปอดมื้อเย็นแทนครับเทคนิคข้อที่สองครับ ระหว่างวันเวลาที่เราไม่สดชื่น พยายามหลีกเลี่ยงกาแฟเย็น ชาเย็น ชานมไข่มุก น้ำตาลมันจะไปขยี้ต่อมหมวกไตของเราให้มันยิ่งล้ามากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนครับ ถ้าเราไม่สดชื่น ให้เราเติมวิตามิน เติมกรดอะมิโนครับ หมอไม่แนะนำพวกวิตามินเป็นน้ำขวดๆที่ใส่น้ำตาล มันจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นผู้ผลิตเขาจะต้องใส่สารกันเสีย หมออยากให้พวกเราเปลี่ยนครับ กินวิตามินที่เป็นรูปแบบเพียวๆ จะเป็นรูปแบบเม็ด หรือจะเป็นรูปแบบผงก็ตาม วิตามินที่ช่วยบูสต์ต่อมหมวกไตล้าให้สดชื่น วิตามินซีครับ วิตามิน E บี สาม บี ห้า บี หก หรือบางคนจะทานเป็น B รวม B complex เลยก็ได้เกลือแร่ต่างๆ แมกนีเซียม แคลเซียม ซิงค์ ซิเลเนียม แมงกานีส ไปข้อสามครับ ออกกำลังกายช่วงเช้าครับ เวลาเราออกกำลังกายตอนดึก ตอนเย็น มันจะทำให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ย หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา เพื่อกระตุ้นร่างกาย ทำให้หลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน เพื่อทำให้ร่างกายเราตื่น ถูกไหมครับ ต่อให้เราออกกำลังกายและเราเพลียหลับไป แต่ร่างกายเรายังมีฮอร์โมนพวกนี้ ทำให้ร่างกายของเราไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ครับ ให้เปลี่ยนมาออกกำลังกายตอนเช้าแทนครับ แถมข้อสุดท้ายข้อที่สี่ การควบคุมน้ำหนัก เพราะการที่ร่างกายของเรามีไขมันเยอะ จะทำให้เรามีการอักเสบในร่างกาย ทำให้ร่างกายมีความเป็นกรดมากขึ้น เวลาเราติดโควิดเราจะมีโอกาสที่จะมีอาการหนักมีโอกาสที่อาการจะรุนแรง ถ้าวันนี้คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากช่วยกันแชร์ต่อด้วยนะครับ